อยากถามว่าพี่ๆมองหุ้นกลุ่มผู้สังคมผู้สูงอายุตอนนี้เป็นอย่างไรครับ ไม่ว่าจะอัตราประชากรที่อาจหายไปในอนาคตของประเทศเรา หรือเหตุใด หรือเหตุใดๆ หรือคนไทยจะเงินน้อยลง อนาคตอาจมองว่าธุรกิจตรงนี้อาจโตแต่โตน้อย เดี๋ยวนะ มองหุ้นสังคมผู้สูงอายุอย่างไร แต่อาจเหมือนไอ้ประเด็นมันเหมือนไม่ไม่เกี่ยวกันไหม หรือเกี่ยววะ <laughs>
เออ <chuckles> เอางี้เอางี้เอางี้มองสรุปเลยแล้วกันว่า
เอาเอาเอาทีละคำถาม
เออยอมถาม <clears throat> ว่ามองเรื่องธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสังคมผู้สูงอายุอย่างไรนะครับ
เออเออครับ
คือข้อแรกนะเบิร์ตข้อแรกนะ ถ้าเรามองอุตสาหกรรมโอเคปะเรามองอุตสาหกรรมก่อนนะมองตลาดก่อนนะครับพอเรามองอุตสาหกรรมเนี่ยพี่ถามเบิร์ตเล่นๆนะว่าเบิร์ตคิดว่าเอ่อสินค้าก็ดีนะหรือสินค้าบริการก็ดีนะเกี่ยวข้องกับเอ่อสังคมผู้สูงอายุเนี่ยพี่ถามเบิร์ตง่ายๆเลยนะครับเบิร์ตคิดว่าในอนาคตเนี่ยค่าใช้จ่ายพวกนี้ค่าบริการพวกนี้จะสูงขึ้นไหมหมายว่า <clears throat> หมายว่าอุตสาหกรรมโตขึ้นไหมนะใช้คำนี้
ก็เดาว่าน่าจะโต
มองออกไหม
เดาว่าน่าจะโตผม
ใช่ไหมพี่ว่ามัน
ผมเคยมีโอกาส นั่งอยู่ในที่ประชุมกับผู้บริหารโรงบาลที่มีแบบหลาย หลายโรงหน่อยอะ
อืม
นะครับ แต่ไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นนะ
อืมอืม
คือเขาก็พูดเรื่องนี้นะว่าแบบ
ครับ
เออ เขาจะสร้างเนี่ยเป็นหอผู้สูงอายุ แบบซื้อที่ดินไว้แล้ว
อืม
จะทำแบบใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ ก็เนี่ยเป็นสัญญาณหนึ่งที่คิดว่ามันน่าจะโตมาก
ใช่
แล้วก็เคย เคยฟังนักธุรกิจคนอื่นก็พูดเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ทำแล้วด้วยนะ
อืม
ทำจริงครับ
อืม
อืม
อืม <clears throat> โอเคครับพี่ก็เห็นด้วยนะครับว่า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 โตแน่ๆว่าโตแน่ๆนึกออกไหมคือแต่คำถามถามต่อครับว่าถามว่าเบิร์ดคิดว่ามีใครมองไม่ออกบ้างว่ามันจะโต
แล้วอืม ก็คนไม่ได้สนใจอะ
นักลงทุนเนี่ยโอ้โหพูดถึงนักลงทุนนะ
เอ่อแต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นนักลงทุนก็คงอาจจะไม่มี <chuckles>
พี่ว่าไม่มีนะใช่ไหม
ครับ
พูดถึงนักลงทุนนะครับเออเราจะมองเทรนด์นี้ไม่ออกเนี่ยพี่ว่าไม่มีนะครับอ่ะทีนี้พี่ถามต่อนะครับว่าทีนี้พอมันเป็นเทรนด์นะครับที่เฮ้ยมันโตแน่เฮ้ยมันมาแน่นะครับคำถามต่อมาคือแล้วนักลงทุนทุกคนก็มองเห็นนะนักลงทุนทุกคนก็มองเห็นนะครับถามต่อว่า
อา ครับ
ในเมื่อไม่มีใครไม่รู้แล้วธุรกิจแบบนี้โตได้ไหมพี่ก็เชื่อนะครับว่าโตได้พี่ก็เชื่อว่าโตได้แต่คำถามสำคัญคือจะหนึ่งนะครับจะโตอย่างยั่งยืนหรือเปล่า
อืม
ข้อนี้สำคัญนะ เพราะว่าพี่เชื่อว่าปัญหาที่แท้จริงนะเบิร์ตคือ supply เนี่ยโตเร็วกว่า demand
อืม
นี่คือปัญหาสำคัญนะครับ supply เนี่ยโตเร็วกว่า demand ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นสถานเนี่ยนะเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านผู้สูงอายุอะนะครับก็จะมีธุรกิจตอนนี้ทำกันมาเยอะมากเลยเขาเรียกว่า
อา
nursing home อ่าใช่ไหม nursing home เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
อืมครับ
ก็ก็ก็มันโตมากกว่า demand นะตอนนี้คือปัญหานะคือบางที่เนี่ย โอเคแหละนะคือ demand มากกว่า supply คือแบบอาจจะบอกว่ามีคุณภาพที่ที่ดีหน่อยอาจจะมีมีช่วงช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะช่วง target เอ่อ target group ที่ที่แตกต่างออกไปแล้วก็ supply ยังไม่เยอะมากก็แล้วแต่กันไปนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ย supply โตมากกว่า demand แน่นอน demand เนี่ยโตอย่างช้าๆ
ครับ
demand เนี่ยโตอย่างช้าๆไปในยี่สิบปีนี้นะครับแต่นี่มันเพิ่งเริ่มไม่กี่ปีเองแต่ supply เนี่ยเริ่มมากันโอ้โหฮึมฮึมลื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 มเลยเนี่ยนะ
<chuckles>
ก็ข้อนี้พี่ว่าต้องต้องต้องพิจารณาด้วยนะครับว่ามันจะทันกันไหมหมายว่าผลประกอบการเนี่ยมันจะตามมาทันกันไหมนะครับกับกับ demand นะที่มันเพิ่มขึ้นซึ่งซึ่งส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่าอุตสาหกรรมโตแน่นะครับเอ่อธุรกิจเนี่ยในอนาคตเนี่ยน่าจะโตแน่ๆแต่ปัญหาคือคงควรต้องเลือกว่าใครกันแน่ที่สามารถทำได้จริงๆมีกลยุทธ์มี key อะไรที่จะสามารถรักษาลูกค้าได้จริงๆเป็นผู้ชนะจริงๆเพราะว่าการแข่งขันมันเยอะอะเบิร์ตนึกออกไหมทีนี้
อืม อืม อืม
ส่วนตัวนะส่วนตัวนะคิดว่าคนที่เป็นโรงพยาบาลอะได้เปรียบนะ
เห็นด้วย
ได้เปรียบส่วนหนึ่งเออเพราะว่า
ครับ
เขาก็มีลูกค้าของเขาเองอยู่แล้วใช่ไหม
เออใช่
การใกล้หรือการเรียกเหมือนเป็นเครือเดียวกันอาจจะแบบมีการมีบริการพิเศษเช่นส่งพยาบาลมานะดูแลนู่นนี่นั่นโน่นหรืออะไรไม่ไม่รู้แหละนะสารพัดอย่างมีคุณหมอเออลองคิดดูดิพยาบาลใครๆก็หาได้แต่ถ้าเกิดมีคุณหมออย่างเงี้ยมาแบบสัปดาห์ละครั้งโอ้โหมันก็มันก็เป็นมันเป็น value added อะไรเงี้ยเป็นต้นอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็
อืม <chuckles> ครับ
พี่ว่าโรงโรงพยาบาลได้เปรียบข้อหนึ่งแล้วแต่ก็คำถามคือมันจะโตได้มากแค่ไหนพี่ว่ามันก็ส่วนตัวนะคิดว่าเชื่อว่าก็ไม่ได้โตแบบหวือหวาเพราะว่าโรงพยาบาลเองก็มีธุรกิจหลักคือโรงพยาบาลอยู่แล้วไงใช่ไหมพอทำ
อืม
nursing home เนี่ยก็โอเคแหละอาจจะค่อยๆเป็นการเติบโตในระยะยาวนะแบบค่อยๆนะค่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบเนี้ยมากกว่าที่จะโตแบบหวือหวาในในบางอุตสาหกรรมก็มีนะบางธุรกิจก็มีคือฉันไม่ได้ทำโรงพยาบาลฉันมาถึงตั้ง
อืม
nursing home โต้งๆเลยตั้งโป้งเลยเงี้ยก็มีไม่ใช่ไม่มีอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมีโอกาสโตเร็วกว่าแต่ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าตามมาด้วยจริงไหมเช่นว่าจะเอาจุดแข็งอะไรจะได้ลูกค้ายึดโยงลูกค้าได้จริงแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องต้องศึกษาลึกเหมือนกันนะก็พี่ว่าก็ไม่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเหมือน
เอ๊ะ
ไม่ไม่อืมครับ
ไอ้ ไอ้ที่ว่าเจ้าที่ไม่ได้เป็นโรงบาล ทำแต่ Nursing Home โตเร็วกว่า เพราะว่าขนาดธุรกิจเขามันมีอยู่แค่นั้นถูกไหม
ใช่
มันก็เลยโตเร็วแต่โรงบาลเวลาเป็น
ใช่ใช่ครับ ใช่
Nursing Home Add on เข้าไป คือมันต้องนับทั้งหมด มันก็เลยอาจจะโตช้า
ใช่ ใช่ครับใช่
อืม
ถูกต้อง
แต่ว่าโรงบาลก็มีความได้เปรียบ คือ ผมว่าเขาน่าจะใกล้ข้อมูลที่จับต้องได้ที่สุดแล้วว่าแบบ Demand มันน่าจะประมาณไหน
จริง
เขาควรทำซัปพลายแค่ไหน
อืมจริง จริงจริง
แล้วเดี๋ยวนี้โรงบาลผมว่าก็ฉลาดนะ แต่ผมว่าคงทำมานานแล้วแหละ อย่างแบบอยากได้ คนไข้ไปฝากครรภ์ อย่างเงี้ย เขาก็จัดอบรม จัดกิจกรรม ไป
ใช่
ฝึกอุ้มลูก อาบน้ำลูก อะไรอย่างเงี้ย เออ <chuckles> เออ เขาก็ฉลาดทำอะ ใช่เปล่าครับ เขาก็
ใช่
การตลาดเก่งกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้ผมว่านะ
ใช่ใช่ใช่จริง
อืม ครับ อาแล้ว
ในที่สุดก็คือว่า พี่ว่าโตแหละแต่ว่าก็ต้องเลือกผู้ชนะให้ออกอ่ะต้องมองให้ขาดเหมือนกันนะเพราะคู่แข่งมันเยอะอ่ะไม่ง่ายนะ
อา อืม ไม่ว่าจะอัตราประชากรที่อาจหายไปในอนาคตของประเทศเรา หรือเหตุใด ๆ คนไทยจะเงินน้อยลง
อืม
อ๋อ หรือเขามองว่ามันเป็น factor ด้วยเหมือนกันว่า คนแก่ตัวขึ้นก็จริง แต่เด็กก็เกิดน้อยลงนะ แล้วคนก็ตังค์น้อยลง
อืม
แล้วมันจะแบบ
แต่ตังค์น้อยลงนี่ไม่ไม่ไม่คิดว่าเป็น fact นะ
ขัดแย้งกันหรือเปล่า?
ใช่ คือตังค์น้อยลงเนี่ยไม่ไม่ไม่คิดว่าเป็น fact นะ ตรงกันข้ามด้วยซ้ำพี่กลับเชื่อว่าคนจะเงินเยอะขึ้น
ครับ อืม
อืม <coughs> คือสองสามเหตุผลนะครับ เหตุผลแรกเนี่ย โดยโดยธรรมชาตินะเบิร์ตคนที่มีอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ จะมีแนวโน้มใช้คำว่าแนวโน้มนะครับ แนวโน้มเนี่ยที่จะใช้จ่ายลดลง หมายว่าใช้จ่ายของฟุ่มเฟือยลดลงนะครับ <coughs> เน้นเก็บเงินมากขึ้นนะครับ
ใช่
นี่บอกแนวโน้มหมดนะแนวโน้มนะ <coughs> ดังนั้นเนี่ยเอ่อมีความเป็นไปได้นะครับ ที่อาจจะเฉยๆนะ อาจจะนะคล้ายๆคนญี่ปุ่นเหมือนกัน <coughs> ก็คือคนสูงอายุเนี่ยมีตังค์นะครับ มีเงินเก็บ
อืม
อ่านะในเรื่องคนน้อยเงินน้อยลงอันเนี้ยไม่เลยไม่มั่นใจว่าจะว่าจะจริงหรือเปล่านี่ข้อแรก ข้อที่สองเนี่ย พี่ถามต่อนะครับว่าเอ่อถ้าประชากรลดลง แต่ธุรกิจยังต้องโตขึ้น ถามว่าโตได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อประชากรลดลงโตได้
ครับ
โตขึ้นจากการอะไรครับ ส่งออกก็ได้ โตขึ้นจากการขยายสาขาไปยังต่างประเทศก็ได้ พอมีสาขาในต่างประเทศปุ๊บ
อืม
<coughs> คำถามคือพนักงานต้องทำงานเยอะขึ้นไหมก็ต้องทำงานเยอะขึ้นพอคนลดลงปุ๊บเหลือคนทำงานน้อยลง มันก็ต้องทำงานหนักขึ้นใช่ไหม <coughs> ทำงานหนักขึ้น มันก็ต้องได้ค่าแรงที่มันเพิ่มมากขึ้น จริงปะงั้นพี่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ย พอประชากรสูงอายุเยอะขึ้น ประชากรวัยทำงานลดลงเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือคำว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ multitasking อ่ะคือแบบ <coughs> พนักงานหนึ่งคนเนี่ยทำหลายๆหน้าหลายๆอย่าง <coughs> เก่งหลายๆอย่าง แล้วก็
ครับ
ทำงานหนักขึ้น แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่ารายได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วยดังนั้นสุดท้ายพี่เชื่อว่าคนจะหาเงินได้เยอะขึ้นนะครับ
อืม
พี่ไม่คิดว่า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 คนรายได้จะลดลงอ่ะไม่ไม่คิดเลยอ่ะไม่ไม่น่าเป็นไปได้เลยอ่ะเออคือถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นสังคมแบบนั้นอ่ะยังไงคนก็มีฐานะดีขึ้นแน่นอนอ่ะ
มันมันอ้างอิง
แน่นอนอ่ะใช้คำนี้เลยอ่ะ
มันอ้างอิง จี ดี พี ได้เปล่าครับว่า ถ้าโตขึ้นก็หมายถึงประชาชนโดยรวมแล้วอะรายได้เยอะขึ้น ประมาณนั้น เปอร์เซ็นต์ อ๋อ แต่ จี ดี พีพี่บอกมันมีรัฐลงทุนอะไรอีกนี่
เออก็ได้ ใช่แต่มันก็โตไงเพราะว่าเมืองไทยอ่ะเน้นส่งออกใช่ป่ะยังไง จี ดี พี ก็โตไงเบิร์ตโตจากอะไรมันโตจากส่งออกมันโตจากท่องเที่ยวจริงไหม
อืม
คือ จี ดี พี มันโตแต่มันโตช้าคือ จี ดี พีมันโตแต่มันโตช้าหน่อยแล้วเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์แต่มันก็โตแต่นี่ขณะที่
อืม
จี ดี พี โตขึ้นทีละนิดทีละนิดก็จริงแต่ประชากรมันลดลงไงงั้นตัวหารมันลดลงอ่ะจริงไหมรายได้มันต้องเพิ่มสิใช่ป่ะเออรายได้มันจะลดไม่ได้อ่ะเออมัน
อืม ครับ เออจริง
มัน <laughs> มันไม่น่าลดอ่ะเออ
อือ ๆ ๆ เอ่อ โอเค นะครับ แล้วเขาก็ถามว่าธุรกิจตรงนี้อาจโตแต่โตน้อย อันนี้คือมุมมองเขา อันนี้ก็อย่างที่วิพาทว่าคงอยู่ที่
ธุรกิจไหนโตน้อยนะ
sizing ของเขาตั้งแต่แรกด้วย
ใช่
แล้วก็กลยุทธ์เขาด้วย
ใช่
อะไรอย่างงี้ แต่แต่พี่ให้ความสำคัญกับความ
ใช่ใช่
sustain มากกว่าถูกไหมว่าแบบ
ใช่ใช่
จะโตน้อยก็ได้แต่ โตเรื่อย
โตจริงแล้ว
ๆหรือเปล่า
ใช่โตยั่งยืนไหมอะไรเงี้ยอันนี้สำคัญกว่านะ
ครับ อืม ครับ
คือ วี ไอ เนี่ยไม่ได้มองรายได้หรือกำไรนะที่มันหวือหวาเลย
ครับ
มองว่ามันยั่งยืนไหมมองว่าเขาสามารถทำกำไรเติบโตขึ้นแบบนี้ไปได้ทุกๆปีไหมอีกห้าปีไหมอีกสิบปีไหมหรืออย่างที่อาจารย์นิเวศมองก็ได้อีกยี่สิบปีไหมอะไรเงี้ยโอ้โหไกลมองไม่เห็นอืม
เออ ผม ผมเพิ่งเห็น quote หนึ่งอะของ Charlie Munger มีคนแชร์มา เขาพูดประมาณว่า ไม่รู้ของเขาจริงหรือเปล่านะ เขาพูดประมาณว่า "เราไม่ต้องฉลาดมาก ๆ หรอก เราแค่ฉลาดกว่าคนอื่นนิดน้อย ๆ แต่ฉลาดกว่านาน ๆ" <laughs> โคตรชอบเลย <chuckles> คิดได้ไงวะ
จริงจริง มีมีเคสหนึ่งอะเบิร์ตมีเคสหนึ่งชาลีมังเกอร์เนี่ยแหละนะครับ
ครับ
ชาลีชาลีมังเกอร์ใช่ไหมเขาเขาจะลงทุนหุ้นตัวหนึ่งเบิร์ต
ครับ
แล้วเขาอะนะความขยันของเขาก็คือสิ่งสิ่งที่บัฟเฟตบอกนะบัฟเฟตก็พูดนะครับบัฟเฟตก็บอกว่าเอ่อถ้าคุณอยากเก่งคนอื่นนะคุณไม่ต้องฉลาดกว่าคนอื่นนะไม่ต้องคุณแค่ต้องขยันกว่านะบัฟเฟตเนี่ยอ่านอ่านเขาเรียกว่า
ครับ อืม
annual report นะก็เหมือนห้าหกขีดหนึ่งบ้านเราอะไรเงี้ยนะครับอ่าน annual report เนี่ยวันละสองร้อยหน้าทุกวัน
<chuckles> อืม
<laughs> ทุกวันนะฮะอ่านข่าวด้วยอ่านอะไรพวกนี้ด้วยนะครับส่วนชาลีมังเกอร์เนี่ยนะครับก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะลงทุนในหุ้นตัวหนึ่งไปนะจำชื่อไม่ได้ละช่างมันเถอะนะเพราะ key ไม่อยู่ที่ชื่อหุ้นนะ key อยู่ที่วิธีการนะครับคือเขาอ่านงบการเงินเบิร์ตย้อนหลังสามสิบปี
อืม
อืมคือแค่คิดนี่โอ้โหพี่ว่าพี่ชอบดูตัวเลขชอบดูงบการเงินย้อนหลังนะครับสามสิบปีนี้ก็ไม่ไหวนะครับ
<chuckles>
เออ
เออ
เนี่ยก็เห็นชัดว่ามัน
แค่ scroll เมาส์ scroll เมาส์ก็เหนื่อยแล้วอะ
<laughs> ก็เมื่อยก็ปวดนิ้วแล้วอะ เออ
<chuckles>
นี่เห็นนะครับว่า คือนักลงทุนระดับโลกเนี่ยมันเขาเขาละเอียดจริงๆอะละเอียดมากอะไรเงี้ย
อืม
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 อย่างเงี้ยเออเนี่ยของพี่ก็น่าจะพี่
อืมมาตรฐานเขาสูง
ใช่มาตรฐานเขาสูงจริงสูงกว่าเราจริงอย่างของพี่เนี่ยพี่อาจจะ
ครับ
พี่อาจจะไม่ไม่ใช่แนว Warren Buffett แต่ก็จะเป็นแนวแนวเนี้ยแนวชาลีมันเจอร์อย่างเงี้ยมากกว่าอย่างเงี้ย เป็นต้นนะ
ครับ
อืม
อืม อา